กิจกรรม Special Force Virtual Run ซีซั่นที่ สาม หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจัดกิจกรรมนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับครูหมวกแดงปันยิ้มนะครับ ก็ได้ร่วมใจกันวิ่งทั่วไทยนะครับ ตอนนี้เราออกราชการสนามก็จริงแต่หัวใจเรานะยังเป็นหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษอยู่ที่สำคัญนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากและขาดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ผบของเราก็ร่วมวิ่งกันด้วยนะครับ บรรยากาศข้างในนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปแฮะไม่ใช่เราไปติดตามรับชมกันเลยครับไป
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ท่านพลโทวัฒนาฉันรัตนแสงนะครับซึ่งวันนี้พวกเรามีความพร้อมนะครับอากาศแจ่มใส ถึงพวกเราจะปฏิบัติการราชการสนามอยู่แต่ในเรื่องของร่างกายและจิตใจต้องมีความพร้อมรบ พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อหน่วยอย่างเต็มประสิทธิภาพ นะว่าขอให้พวกเรานะครับ มีความสุขกับการวิ่งในเย็นวันนี้ ถึงพวกเราจะอยู่ไกลแต่หัวใจพวกเราคือหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ